Hroyrang Studio ภูมิใจเสนอ พิษลักแรงแค้น นารีพิฆาต ผมลุงศักดิ์หอยครับ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
วันนี้เรามาพูดถึงคุณดิว อริสรา ที่มาแฉมาเก๊า888 งานนี้เล่นเอาจนท.ตื่นกันทั้งสำนักงานจนท.แห่งชาติ แล้วก็มีขมันจัดการเสี่ยงโชคออนไลน์ องค์ประกอบเรื่องนี้เยอะนะจนท.เว็บเสี่ยงโชค มีทั้งทัวร์และกองเชียร์ทัวร์เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยววกกลับขวาเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยววกกลับขวาวกขนาดนั้นมึงไม่ปวดกระบาลหรอวะใช่แล้วคุณจะไม่เห็นจนท.ออกมาทำงานขมีขมันแบบนี้เลย ถ้าคุณดิวไม่ออกมาแฉงานแต่งของสี่พี่น้องบอใบไม้ที่สำคัญ1ใน4นั้นเป็นจนท.ด้วยเป็นจนท.ตม.จนท.ที่ไม่เคยทำอะไรแต่โดดเด่นใช่ไหมเออใช่เป็นจนท.รูปหล่อวันๆไม่ทำอะไรขี่ซุปเปอร์คาร์วนไปวนมาแต่สำนักงานจนท.แห่งชาติบอกว่าคนนี้จำเป็นเอาไว้ทำงานเพราะโดดเด่นมากเห็นนักข่าวไปถามบอกว่าโดดเด่นยังไงเขาก็บอกเออโดดเด่นนั่นแหละอย่าถามมากคุณดิวเคยอยู่ในครอบครัวนี้ก็เลยแฉเรื่องราวของครอบครัวนี้ได้ยิบเพราะรู้ตื้นลึกหนาบางของครอบครัวนี้อย่างดีงานแต่งงานนี้ดูเหอะผู้ใหญ่ทั้งจนท.คนมีหน้ามีตามาครบหมดแต่สุดท้ายวงแตกต้องยกเลิกงานแต่งสิ่งที่คุณดิวพูดก็เลยทำให้สีบอใบไม้บินบินบินออกไปนู่นเลยอังกฤษกว่าจนท.จะตั้งหลักได้กว่าจะมีหมายค้นออกมา 30-40 จุดตอนหลังเนี่ยจัดใหญ่โตแต่ว่าเขาหนีออกไปแล้วต้อง3 อาทิตย์กว่าจะไปค้นสุดท้ายคุณดิวก็ออกมาแฉทุกอย่างด้วยน้ำตานองหน้าเรื่องราวต่างๆตลอดเวลาที่อยู่ณที่บ้านหลังนั้นรวมไปถึงชี้แจงแทนสามีด้วยสังคมก็เห็นอกเห็นใจเธอมากขึ้นก็นางพูดความจริงนี่ว่ามันเริ่มอย่างนี้ครับคำว่าคุณดิวแฉเนี่ยบางคนก็ตั้งคำถามว่าตั้งนานแล้วทำไมไม่แฉตอนได้ประโยชน์กับเขาก็อยู่กับเขาอย่างมีความสุขพอเลิกกับเขาแล้วก็กลับมาแฉแบบเนี้ยหรือจริงๆแล้วเนี่ยต้องการแบล็กเมย์อะไรหรือเปล่ารถทัวร์มันวนไปวนมาแบบนี้แหละแฉกันไปแฉกันมามีจนท.ร่วมขบวนการด้วยมันวนไปวนมานะมีคุณชูวิทย์แฉด้วยคุณดิวแฉด้วยข่าวจากตรงโน้นตรงนี้แต่สุดท้ายนี่ตกไปที่จนท.จนสุดท้ายทัวร์ก็วกกลับมาหาคุณดิวเพราะแล้ววนลามเลยไปถึงเจ้าไบรท์ผู้โดดเด่นแห่งตม.จนไปวนโดดเด่นอยู่ที่สตม.แล้วสุดท้ายก็วนกลับมาที่คุณดิวอีกคนก็สงสัยว่าสามีคุณดิวอะต่างจากเขายังไงรวยอู้ฟู่แบบไร้เหตุผลแถมไปไหนมาไหนมีรถนำขบวนด้วยเออใช่เห็นมีภาพถ่ายกับเจ้าพ่อสามเหลี่ยมทองคำวนกลับมาอย่างนี้คุณดิวก็เลยต้องชี้แจงแบบเป็นทางการน้ำตานองหน้ากันไปเกิดการเปิดโปงบาดแผลต่างๆโดนสารพัดอย่างอีลูกตุบตับที่สำคัญโดนมาม่าร้อนๆลาดหัวด้วยจนมีบาดแผลจะไปทำงานก็ไปทำไม่ได้จนสุดท้ายหายหน้าหายตาไปจากวงการละครก็เพราะโดนทำร้ายแบบนี้แหละเมื่อความจริงกระจ่างความสงสัยที่ว่าตอนนั้นทำไมไม่ออกมาชี้แจงก็ตกไป ตอนนั้นมันทั้งข่มขู่ทำร้ายทุกอย่างใครจะกล้าเปิดเผยมันละวะแถมยังมีจนท.คอยช่วยเหลือด้วยอุ้ย เอาจริงๆนะที่คุณดิวโพสต์ออกมาก็เป็นแค่ตัวหนังสือที่คุณดิวพูดก็ยังไม่เห็นหลักฐานกับตาเห็นแต่ในโทรศัพท์ก็เขาแฉเป็นข้อมูลเพื่อไปสืบสวนต่อไงจนท.ก็เริ่มทำงานเงียบๆลับๆซึ่งที่แรกก็บอกว่าเขาปิดเว็บไปแล้วทำอะไรไม่ได้ มีแผนทำเป็นนิ่งเฉยอยู่ 2-3 อาทิตย์แต่สุดท้ายมาพร้อมด้วยหลักฐานเส้นทางการเงินดูเหมือนดีว่าโจกรู้ทันทุกครั้ง มีทั้งทรัพย์สินที่ไปตรวจค้น30กว่าจุดเจอทั้งซุปเปอร์คาร์ไม่รู้ยี่ห้อไหนต่อยี่ห้อไหนพรึมโจะกันไปเลยแต่ไอ้แลมโบกินี่ที่แบบ limited น่ะคันละ40กว่าล้านน่ะอยู่ไหน หาไม่เจอวะแม่งหายไปเลยสงสัยกันไหมสี่พี่น้องทำอาชีพอะไรมีเงินเยอะแยะมากมายดูเพลินๆนะเปิดผับเปิดบาร์ร้านอาหารแต่เงินหมุนเวียน 5,000 ล้านส่วนเจ้าใบน้องคนเล็กออกมายอมรับว่าจริงอยู่พวกพี่เขาทำเว็บเสี่ยงโชคแต่มันเป็นของพี่ๆกับผมไม่เกี่ยวข้องนะครับแม่ทำตัวนิ่งแล้วชิ่งเลยนะมึงแล้วภาพนิ่งต่างๆที่คุณดิวโดนทำให้เกิดบาดแผลในร่างกายต่างๆสนับสนุนเหตุผลที่คุณดิวเพิ่มให้หนักแน่นมากขึ้นจากนั้นการแฉของคุณดิวก็มีแชทไลน์อื่นๆมาประกอบหลายอย่างทั้งที่เบนเดมอนคู่ต่างๆนานาแล้วก็แชทที่มาขอร้องบอกว่าให้เลิกยุ่งกับเรื่องนี้เถอะรวมทั้งเช็คที่คุณดิวบอกว่าเป็นสัญญาเงินกู้9 ล้านด้วยที่สำคัญแชทไลน์ที่บอกยอมความได้ไหมหยุดแฉได้ไหมอันนั้นแหละมันสำคัญมากจะให้ไปขอโทษตัวเป็นๆก็ได้จะเอากันถึงตายจะให้ต้องจับเลยไงทำไมไม่สงสารเด็กๆลูกๆหลานของทางนี้มั่งจนคุณดิวย้อนกลับว่าเวลาเขาเดือดร้อนถูกทำร้ายไม่เห็นคนในบ้านช่วยเลยสุดท้ายคุณดิวเลยสวนกลับบอกว่าถือว่าเป็นการโปรโมทเว็บเสี่ยงโชคให้กันแล้วกันพิษรักแรงแค้นนี่น่ากลัวจริงๆ ช่วงไม่กี่วันมานี้ทั้งมาเก๊า888ทั้งครูไพบูลย์8 ปี เลข8นี่มาแรงนะแต่ที่สำคัญแรงแค้นของนารีพิฆาตน่ากลัวมากก็เพราะว่าผู้ชายเนี่ยคิดว่าสังคมเนี่ยผู้ชายเป็นใหญ่ใช้กำลังข่มขู่ยังไงก็ได้เรามีเงิน เรามีอำนาจ เรามีชื่อเสียงคนอื่นก็ต้องเป็นบริวารของเราคิดว่าภรรยาหรือแฟนเนี่ยเป็นบริวารของเราด้วย แต่รักก็รักถ้าแค้นก็แค้นสุดๆเลยนะผู้หญิงเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวมากเลยตัวอย่างคุณเอมิลากับครูไพบูลย์เป็นยังไงตอนรักก็รักหวานชื่นมีลูกด้วยกันมีความสุขดีแต่ครูไพบูลย์ตีตัวออกห่างนั่นแหละเรียบร้อยสุดท้ายครูไพบูลย์ก็เข้าตารางเสียเงินเสียทองกันก็เป็นเรื่องใหญ่โตกันไปจนได้ คุณดิวอริสราก็เหมือนกันตอนอยู่ด้วยกันก็รักกันดีโดนตุ๊บตับตุ๊บตับก็ยังทนกันมาได้ตั้งนานสุดท้ายจากไฟแค้นก็กลายเป็นไฟแนนซ์เลยทีนี้เลยทำให้เงินทองของคุณเบนโดนยึดไปเลยแล้วยังไม่รู้จะบานปลายไปสักเท่าไหร่เบนอาจจะกลับประเทศไทยไม่ได้เลยนะคดีความก็ยาวไกลเลยนะเนี่ยสุดท้ายแล้วผู้หญิงเขาก็มีฤทธิ์มีเดชของเขาน่าดูนะที่สำคัญถ้าเขายังรักเราอยู่เขาก็ดีกับเราแต่เขาเกลียดเมื่อไรก็มึงเขาเรียกว่าชะตาขาดถ้าโดนนาลีพิฆาตแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเจ้าเบนนี่แหละพูดถึงเจ้ามาเก๊า888เนี่ยมันเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยช่วงที่ผ่านมาจนทงานเยอะแต่คนก็สงสัยว่าเอ๋มาเก๊า888มันไปไหนเห็นล่าสุดคุณชูวิทย์บอกว่ามาเก๊า888เนี่ยมันแค่ไซส์ S เองนะ <laughs> ใช่คุณชูวิทย์เขารู้ดีมันมีไซส์ XL ด้วยไอ้เก๊า888เนี่ยมันแค่ 5,000 ล้านทั้งหมดที่ท่านจนททำท่าออกมาปราบปรามมาค้นนู่นนั่นนี่เนี่ยถ้าคุณดิวไม่ออกมาแฉเนี่ยจนทจะทำอะไรไม่รู้ไม่เห็นผบ.ตร.ยังทำท่าตอกกระจายอยู่บ่อยๆบ่อยครั้งจนทก็นิ่งเฉยไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเอาละคุณชูวิทย์ออกมาเล่นใหญ่แล้วบอกจนทเล่นไซส์ XL ให้ดูหน่อยมันเป็นของสารวัตรสัวสารวัตรสัวแห่งเป็นต่อกรุ๊ปงานนี้มีไอ้วอกไก่ยมด้วยหรือเปล่าวะไอ้วอกไก่ยมก็มาด้วยเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ห้อยเอ้ยคุณชูวิทย์บอกว่าสารวัตรสัวแห่งเป็นต่อกรุ๊ปเนี่ยวงเงินมันหมื่นล้านโว้ยแล้วมีจนทระดับนายพลหนุนหลังด้วยอ้าว ว่าแล้วผบ.ชูวิทย์สั่งผบ.ตร.ให้ทำงานแล้วซึ่งคุณชูวิทย์ให้คำขาดแล้วให้เวลาถึงวันจันทร์นี้หลังจากนั้นถ้าไม่ทำอะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบมาชูวิทย์บอกเจ้าสารวัตรสัวเนี่ยแม่งรู้ทุกอย่างยกเว้นงานในหน้าที่ของมันอีหยังวะหน้าที่ตัวเองเสือกไม่รู้ไปทุกที่ยกเว้นที่ทำงานแล้วก็ทุกหน่วยต้องการตัว ยกเว้นสำนักงานจนทแห่งชาติผบ.ชูวิทย์พูดแบบนี้ไอ้จนททั้งหมดคงแสบๆคันๆประชดเขาสมดสภาพเลยนะผบ.ชูวิทย์โอ้พอเรื่องมาเก๊า888เนี่ยจนทดูคึกคักน่าดูนะเห็นจะบินไปคุยกับคุณดิวที่ไต้หวันด้วยนอกจากไปคุยกับคุณดิวที่ไต้หวันแล้ว2 วันก่อนมายังส่งจนทไป2 ชุดตอนเย็นวันหนึ่งก็ไปถ่ายรูปแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เข้าไปที่ร้านทำเล็บ บอกว่าเจ้านายอยากจะมาทำเล็บมาดูท่าทางก่อนฮะ เจ้านายมึงเป็นคนรักสวยรักงามขนาดนั้นเลยหรือคนเดียวเลยถือว่าเรื่องนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายออกมาแฉยกใหญ่อีกทีท่านจนททองหล่อนี่ขยันมากๆปวงประชาชนมีการไปตรวจไปตรา บอกว่าประชาชนมีจนท.มาตรวจตาไม่ดีใจหรือใครเขาจะไม่ดีใจอ่ะจนท.มาทีไร อิบอายหลายเรื่องแล้ววะ แต่จนท.ที่ดีๆก็มีเยอะนะลุง ที่ดีๆอ่ะเขาไม่ค่อยมีอำนาจโว้ย คุณดิวบอกว่าอยู่มาตั้งนานไม่เคยมีจนท.ไปที่ร้านเลยทำไมตอนนี้เป็นห่วงเป็นใยประชาชนกันนักหนาแบบนี้มาข่มขู่แน่นอนเห็นบอกว่ารองผู้กำกับที่ทองหล่อนั่นน่ะมีหุ้นส่วนในร้านอาหารที่เจ้าเบนเดมอนน่ะร่วมลงทุนกันแล้วก็ถูกตรวจค้นก็เลยแบบอาฆาตใช่ไหม โอ้โหเรื่องราวของคุณดิวนี่เป็นมหากาพย์เลยนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสามีคุณดิว คุณเซบาสเตียนเนี่ยความร่ำรวยของเขามาจากร้านอาหารที่ครอบครัวเขาทำเอาไว้ก่อนแล้วส่วนมาเมืองไทยก็มาทำอสังหาริมทรัพย์ส่วนเรื่องไอ้รถนำขบวนนั่นน่ะมันก็เป็นแพ็กเกจทัวร์เหมือนไอ้หมวยที่บอกว่า VVIP มาจากเมืองจีนนั่นแหละ สุดท้ายก็มีเจ้าหน้าที่ออกมายอมรับแล้วว่าที่มานำขบวนให้กับสามีคุณดิวก็คือยศ10 ตรีของไอ้ที่เดิมเลยจนท.ท่องเที่ยว เรื่องนี้เป็นมหากาพย์หลายอย่างเลยนะเอาเพื่อนๆทุกคนมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ออกมาบอกกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเรา Hroyrang Studio ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดี